หน่วยที่ สิบ การควบคุมความเร็วมอเตอร์ชนิด PMSM และ อินดักชันมอเตอร์ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ สิบ นี้จะประกอบด้วยความหมายของมอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวร โครงสร้างและประเภทของมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร หลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัส การควบคุมความเร็วมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร การควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำหรืออินดักชันมอเตอร์ มอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวร PMSM ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ที่กระตุ้นสนามไฟฟ้าโดยใช้แม่เหล็กถาวรและมีรูปคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แบบไซน์กลับด้านและ เป็นมอเตอร์ผสมระหว่างมอเตอร์เหนี่ยวนำและมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ความแตกต่างระหว่างมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรและมอเตอร์เหนี่ยวนำจะอยู่ที่โรเตอร์ โดยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ามอเตอร์เหนี่ยวนำ ประสิทธิภาพสูงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรเช่นเดียวกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบหมุนอื่นๆประกอบด้วยโรเตอร์และสเตเตอร์ สเตเตอร์คือเป็นส่วนที่คงที่โรเตอร์ก็เป็นส่วนที่หมุน ส่วนประกอบภายในของมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร โดยทั่วไปแล้วโรเตอร์จะอยู่ภายในสเตเตอร์ ของมอเตอร์ไฟฟ้าและมีโครงสร้างที่มีโรเตอร์ภายนอกเมื่อมองจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้านใน โดยโรเตอร์ของมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีโรเตอร์ชนิดขั้วแม่เหล็กยืน สอง มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีโรเตอร์แบบทรงกระบอก นี่เป็นภาพตัดขวางของโรเตอร์ หลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัส มอเตอร์ซิงโครนัส ขึ้นอยู่กับปฏิสัมพันธ์ของสนามแม่เหล็กหมุนของสเตเตอร์และสนามแม่เหล็กคงที่ของโรเตอร์ แนวคิดของสนามแม่เหล็กหมุนของสเตเตอร์ของมอเตอร์ซิงโครนัสนั้นเหมือนกับมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบสามเฟส ก็แบ่งออกเป็นการควบคุมรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อันนี้ก็เป็นวิธีการควบคุมรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งการควบคุมรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้ใช้เพื่อควบคุมมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรด้วยแรงเคลื่อนไฟฟ้าย้อนกลับ ตัวนี้แบ่งย่อยออกเป็นนะหนึ่งควบคุมสี่เหลี่ยมคางหมูโดยเซ็นเซอร์ตำแหน่ง กับแบบไม่มีเซ็นเซอร์ อันนี้สองการควบคุมสนามแม่เหล็กหรือ เอฟ โอ ซี อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สำคัญสำหรับระบบมอเตอร์ โดยเฉพาะการควบคุมมอเตอร์แบบใช้แม่เหล็กถาวร นะการควบคุมสนามแม่เหล็กก็มีเทคนิคก็คือการพยายามปรับให้เวกเตอร์เส้น แรงแม่เหล็กของสเตเตอร์สัมพันธ์กับเวกเตอร์ฟลักซ์แม่เหล็กของโรเตอร์ อันนี้ก็จะมีการกำหนดตำแหน่งของโรเตอร์เรามีสองวิธี นะก็คือหนึ่งวิธีเซ็นเซอร์ตำแหน่งสอง วิธีไร้เซ็นเซอร์ การควบคุมสนามแม่เหล็กด้วยเซ็นเซอร์ตำแหน่งโดยวิธีการใช้เซ็นเซอร์ต่อไปนี้คือเซ็นเซอร์แม่เหล็กไฟฟ้า เซ็นเซอร์แสงและก็เซ็นเซอร์ต้านทานสนามแม่เหล็ก สาม การควบคุมสนามแม่เหล็กโดยไม่ใช้เซ็นเซอร์ตำแหน่ง เทคนิคในการเชื่อมต่อการควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำหรือ Induction Motor กระแสสลับเข้ากับแหล่งจ่ายไฟหลักมีดังนี้ หนึ่ง การเชื่อมต่อไฟฟ้าโดยตรง สอง การเชื่อมต่อจาก Soft Starter สาม การเชื่อมต่อจากไร้ความถี่ตัวแปรหรือ วี เอฟ ดี การต่อแบบโดยตรงกับแหล่งจ่ายพลังงาน การใช้สตาร์เตอร์แบบแม่เหล็ก ก็จะมีสามารถทำให้มอเตอร์ทำงานได้โดยหนึ่งมอเตอร์ไม่หมุนถอยหลัง สอง การสตาร์ทแบบหมุนกลับทิศทาง การควบคุมความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์เหนี่ยวนำ นะก็คือได้ความถี่ตัวแปร วี เอฟ ดี ใช้เพื่อควบคุมความเร็วการหมุน และแรงบิดของมอเตอร์เหนี่ยวนำหลักการทำงานของตัวแปลงความถี่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงความถี่และแรงดันไฟฟ้าของกระแสสลับ การใช้ตัวแปรความถี่มีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ลดการใช้พลังงานของมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้า สาม หลีกเลี่ยงการ overload ของมอเตอร์ ไร้ความถี่ตัวแปรใช้เทคนิคต่อไปนี้ในการควบคุมมอเตอร์แบบอะซิงโครนัสทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการทำงานคือ หนึ่ง การควบคุมสเกลา อันนี้คือไดอะแกรมการควบคุมแบบสเกลา วิธีการรับข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของการเชื่อมต่อฟลักซ์ของโรเตอร์ ของมอเตอร์ไฟฟ้ามีดังนี้ หนึ่ง การควบคุมสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแบบใช้เซ็นเซอร์ สอง การควบคุมตามสนามแบบไร้เซ็นเซอร์ด้วยวิธีตรวจจับ จบหน่วยที่ สิบ การควบคุมความเร็วมอเตอร์ชนิด PMSM และ Induction Motor อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทและดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากในหนังสือนะครับ